สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็มาเล่นกันอีกเหมือนเคย pick pick a card นะคะ โดยการใช้ หินอ๋อไม่ใช่หิน โคตรเพชรของ <laughs> Channel นี้นะคะ สีสวยๆ เอามาเล่นกันนะอ่ะตัวเลือกที่หนึ่งกับหัวข้อในวันนี้ เขาจะรักษาสัญญารักษาคำพูดของเขาได้ไหม สีเขียวนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง สีน้ำเงิน ตัวเลือกที่สาม สีฟ้าน้ำทะเล อ่า ชอบสีไหน ชอบอันไหนเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะ มาดูการอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ ที่เลือกเพชรสีเขียวนะ มาดูสิ ว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับเราได้บ้าง ทำไมเขารักษาสัญญาไม่ได้ อะไรคืออุปสรรค ทำไมเขารักษาสัญญาไม่ได้นะ ไปดูเหตุผลกันหน่อย ความเป็นเด็กนะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าการที่เขาพูดออกไปน่ะ มันเป็นการพูดแบบ พูดแบบ เอาชนะใจเราให้สร้างความประทับใจให้กับเราในชั่วขณะ เวลานั้นที่เขาพูดนะคะ และพอวันเวลาเปลี่ยนไปเขาเจอแต่เรื่องราวที่มันเหมือนกับว่าเป็นอุปสรรคเป็นขวากน้ำที่เขาต้องสู้ต้องลุยต้องใช้พลังงานอย่างมาก ในการพยายามรักษาคำพูดรักษาสัญญาที่เขา ให้ไว้กับเราอะนะ คิดว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่า เขา เหนื่อยกับอุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้น หรือวันเวลาเปลี่ยนมันมีเรื่องราวอะไรมากมายเข้ามาในชีวิต แล้วมันทำให้ชีวิตเขาแบบต้องไปต่อ เขาอยากไปต่อ เขายังไม่อยากหวนกลับมารักษาคำพูดของเขาที่ให้ไว้กับคุณ เพราะว่าเขาคิดถึงเรื่องของตัวเขาเองมากกว่านะคะ อนาคตหรือการเติบโตหรือสิ่งที่มันดูน่าสนใจนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับไปให้กับพลังงานกับตรงนั้นในการสร้างชีวิตของเขาเองนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าการรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณ หรือการรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับคุณเนี่ย มันเหนื่อย มันมีแต่แบบเหมือนต้องปีนขึ้นภูเขา แล้วมันต้องใช้พลังงานอย่างมาก และเป้าหมายของเขากับ คุณตอนนี้ดูเหมือนมันมันคนละทิศคนละทางกันนะคะ และสิ่งที่เขาพูดไปในวัยตอนนั้นน่ะมันเหมือนเป็นเวลาที่ผ่านไปแล้ว อายุเขามากขึ้นแล้ว วันเวลาเปลี่ยนไปแล้ว เขาก็คิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็รู้สึกอะไรใหม่ๆ เหมือนกับภาวะนั้นเป็นภาวะของเด็ก ที่อยากจะได้ของเล่นที่อยากจะเอาชนะก็จะสัญญาไปหมดอะไรอย่างนั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่ซิสมองเห็นนะอ่ะทีนี้ไปดูกันว่า ถ้าเขาบอกอะไรเราได้ในเวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรคะ ไปดูไพ่ Oracle ของ Channel นี้กันนะคะ ถ้าเขาบอกอะไรเราได้ เขาอยากจะบอกอะไรเราในวันนี้เวลานี้ คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ ฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอ โถโถโถ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอคงเข้าใจ โอเค นั่นก็เป็นการอ่านไพ่ต่อเนื่อง ขอบคุณที่คุณ สนับสนุน Channel นะคะ ขอบคุณที่อยู่กันมาจนถึงวันนี้นะ แล้วก็เล็กๆน้อยๆที่อ่านเพิ่มเติมให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ซิสไปก่อนนะ บ๊ายบาย การอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ เมื่อกี้ผลการทำนายออกมาในลักษณะที่ว่าเขาน่าจะทำได้นะคะ ในเรื่องของการรักษาคำมั่นสัญญา เขาอยากจะทำให้ได้ แต่เขาขาดความมั่นใจ มีความรู้สึก ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำว่าทำยังไง เขาถึงจะทำตามสัญญาได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ประมาณนั้น ไปดูซิคำแนะนำ wealth มันเป็นเรื่องของการเงินการงานจริงๆด้วยนะคะ ก็เหมือนต้องขยันทำงาน ต้องรอให้มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ มันเกี่ยวเนื่องกับการรับรักษาคำสัญญาของเขาหรือการรับปากคุณอะไรไว้ Food อะไรที่จะทำให้เขา รักษาสัญญาได้เร็วขึ้นดีขึ้น โอเค ซิสอ่านให้อย่างนี้นะ ในตอนนี้ซิสว่าเขาขาดกำลังใจ ขาดเหมือนกับว่าท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะคะ กับอาชีพการงานหรือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เหมือนมันหามาได้ไม่เพียงพอนะคะ ในเรื่องของปัจจัย เรื่องของการเงินเป็นเรื่องสำคัญนะ ซิสว่าคุณต้องให้กำลังใจเขา อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาสู้อยู่เพียงลำพัง หรือแบบโดดเดี่ยวจนเกินไปมองหาลู่ทางคนเดียวไม่เจออะไรแบบนี้นะคะ และสิ่งที่เขาน่าจะเริ่มต้นทำได้ซิสคิดว่าน่าจะเป็นธุรกิจอาหาร หรือการทำอาชีพใดๆที่มันเกี่ยวเนื่องกับอาหารนะคะ มันอาจจะเป็นหนทางที่ทำให้เขาเนี่ย ลุกขึ้นมายืนได้ มีความมั่งคั่งขึ้นมาได้ และสามารถที่จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ซิสมองเห็นนะ จากหน้าไพ่ตรงนี้ ว่าเขาจะรักษาสัญญาได้อย่างไร ให้มันเร็วขึ้นให้มันดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นตรงนี้ไปกระซิบกระซิบเขานิดนึง ว่าเป็นไอเดียว่าเธอไปทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าไปบอกนะคะว่าไปดูดวงมา <laughs> อาจจะต้องหาข้อมูลอื่นประกอบด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ธุรกิจอาหารนะ Delivery ออนไลน์ก็มาได้แล้วก็ยังไปต่อได้อยู่นะ เป็นปัจจัยสี่นะคะ เป็นธุรกิจที่อย่ามองข้ามไปนะ ในช่วงนี้ ไปดูซิว่าตอนนี้ ถ้าเขาบอกอะไรเราได้เขาอยากจะบอกอะไรเราคะ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ อุ้ยดูสิ เออ คุณปลอบใจเขาหน่อยนะ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ นี่ไง เขาอยากได้กำลังใจอยากได้ความอบอุ่นจากคุณอย่าปล่อยเขาไว้ให้แบบเดียวดายเปล่าเปลี่ยวนะคะ อยากให้รู้ว่าฉันแคร์ ฉันเป็นของเธอเสมอ อู้น่ารัก อีกหนึ่งใบ มันหล่นมาสองใบ ฉันเห็นความดีในตัวเธอ โอเค เลิศขอบคุณนะคะที่สนับสนุน Channel มาจนถึงวันนี้นะ ดีใจสุดๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ซิสก็มีการอ่านไพ่ต่อเนื่องมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปดูการอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ เพชรสีนี้นะ สีฟ้าน้ำทะเล อ่ะไปดูกันสิ ในเมื่อเขาจะรักษาสัญญากับเราแน่ๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับใจเรากับความสัมพันธ์ของเรานะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรมากเลย ดูของคุณออกมาดีมากๆ <laughs> มีความเซ็กซี่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เมื่อกี้ก็ดูมๆออกมาแล้วนะคะ Wealth Fighting โอเค ที่จะบอกงี้นะว่า ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้จริงๆแล้วมันโอเคนะคะ ถ้ามีปัญหามีอะไรเคืองกันขัดใจกันก็ขอบอกว่า พยายามเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ใส่ความเซ็กซี่ลงไปอาจจะแบบยั่วๆ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ พอให้กรุบกริบ พอให้มีความสุข พอให้มีสีสันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อย่าทื่อๆ ไปแบบว่าเรื่อยๆ เวลาอารมณ์ไม่ดีก็ไม่มีวิธีแก้ไขอะไรแบบนี้นะ คุณต้องรู้จักที่จะใช้ความเซ็กซี่ ใช้ความเป็นหญิง ใช้ความ ยั่วยวนน่ารักของคุณนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบหวือหวาดูมีสีสัน แล้วก็เป็นเหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันดูแบบ healthy นะคะ ไม่น่าเบื่อ ไม่แบบสังกะตายนะคะนำเอาความสุข ความสนุก ความเซ็กซี่เข้ามาใส่ความสัมพันธ์นะคะ และความสัมพันธ์ของคุณจะไปต่อได้แบบสบายๆนะ อะไรที่เขายึดมั่นถือมั่น หรือเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาอาจจะซีเรียสกับการ สู้รบตบมือหาหาเงินหางานนะคะ มาทำให้ความฝันของคุณกับเขาเป็นจริง เขาอาจจะเหนื่อยล้ากับการ ต้องสู้ต้องไฟเยอะแยะหลายอย่างนะคะ ทางคุณเนี่ยที่เป็น backup ที่เป็นกำลังใจเนี่ย ก็ให้คุณเอาพลังของความเป็น feminine ความเป็นผู้หญิงนะคะ เข้ามาให้กับความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดูมันแบบ เหมือนกับ แข็งแรงนะคะ ไม่แบบอ่อนแอไปด้วยกัน เขาเครียดแล้วเราก็เอาความเครียดมาเพิ่มให้เขาอีก หรือเราก็เครียดตามเขาอันเนี้ยไม่ดีนะคะ ประมาณว่าดึงความเซ็กซี่ของคุณเนี่ยออกมาใส่ในความสัมพันธ์เนี้ยเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้แข็งแรงนะคะซิสเห็นอย่างนั้นนะอ่ะทีนี้ไปดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ถ้าเขาบอกเราได้ในเวลานี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ถ้าเขาบอกอะไรเราได้ในเวลานี้ เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป ฉันเคยรู้สึก เออ เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม อ๋อ ฉันยังไม่มั่นใจ เรื่องอะไรที่คุณคุยคุยกันไว้ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ซิสมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจในใน ในผลลัพธ์ที่จะออกมา แต่ว่าเขามั่นใจในตัวคุณ แต่ไหนแต่ไรมานะคะ ประมาณนั้นนะ โอเค สบายใจได้ ขอบคุณมากๆที่ support กันมาจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ และนี่เป็นการอ่านไพ่ต่อเนื่องเล็กๆน้อยๆ ที่จะตอบแทนมอบให้คุณกลับคืนนะคะ วันนี้ซิสขอไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย